การเลือกเพลงสากลนะคะวันนี้เวอร์ชันนี้ คิดว่าทุกคนอาจจะแบบเอ๊ะใครร้อง <laughs> ไม่ใช่ดิฉันแน่ไม่ใช่ดิฉันแน่ๆเลยนะคะหนุ่มคนนี้เขาเป็นนักแต่งเพลงแนว Country Soul นะคะมีชื่อว่า Dave Fenley นะคะหนวดเคราลุงรังคือถ้าดู character ภายนอกเนี่ยก็คือแบบว่าอยู่ไกลเลยแบบเอ้ยถ้าเกิดคนอย่างนี้มาเดินใกล้นี่คือดิฉันแบบหันหลังทันที <laughs> ชอบตัดสินคนที่ภายนอกถ้าแบบบุคลิกน่ากลัวน่ากลัวแบบนี้โอ๊ยใครจะไปอยากคุยด้วยใช่ไหมคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะหนุ่มคนนี้เนี่ยเขาถึงแม้ว่าดูหน้าตาอาจจะไม่ได้หล่อเหลาเหมือนคนทั่วไป <laughs> คนทั่วไปเขาหล่อเหรอน่าจะใช่แต่เขาก็จะแบบมีความเป็นอินดี้มากการแต่งตัวจะแบบเซอร์เซอร์สักมีรอยสักหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะไม่ได้เห็นนะคะแต่ว่าเส้นทางของเขาเนี่ยไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าเขาเป็นคนที่ สมัยเด็กๆเนี่ย มีโอกาสได้ไปช่วยนะคะคอยสอนการร้องเพลงแบบประสานเสียงนะคะในโบสถ์นะคะ ซึ่งแน่นอนการที่คลุกคลีกับการร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กเนี่ยเสียงเขาถึงไม่ธรรมดา <laughs> เห็นไหมมันถึงมีความไพเราะแบบแนวโซล R&B แล้วก็ที่ถูกจริตคนบางคนนะคะก็คือแนวนี้ฮิปฮอปใช่ไหมคะฮิปฮอปกับดิฉันก็อยู่ไกลกันนะคะคือถามว่า ชอบไหมก็ไม่ได้บอกว่าชอบไม่ชอบไหมก็ไม่ได้บอกว่าก็คือไม่ถึงกับไม่ชอบอ่ะก็คือดูได้ฟังได้นะคะเล่นดนตรีร้องเพลงมาตั้งแต่15ฝึกเล่นกีตาร์ตอนอายุ18แล้วก็เล่นตามร้านกาแฟนะคะ คือเขาเรียกว่าอะไรนะเก็บเกี่ยวประสบการณ์กว่าจะมีวันนี้นะคะวันที่มีโอกาสได้ไป เป็นส่วนหนึ่งของการประกวดรายการโทรทัศน์ที่ดังของอเมริกานั่นคือ America Got Talent เมื่อปี 2013 นะคะผ่านเข้าสู่รอบ semi-final แต่ว่าถูกคัดออกนะคะก็ไม่ใช่อุปสรรคคือบางทีแล้วบททดสอบมันก็จะเข้ามาแบบจะถึงรอบสุดท้ายแล้วรอบ final แล้วแต่ว่าถูกสกัดจุดประมาณนั้นมันก็ไม่ได้ทำให้เขาเปลี่ยนใจทำให้เขาก็ยังคงตั้งใจแล้วก็หยิบเพลงโน้นเพลงนี้มา cover มาร้องเต็มไปหมดรวมถึงเพลงนี้ที่สุภาวดีเปิดให้ฟังนะคะมีเพลงของเขาที่เขา cover หลายเพลงนะคะไม่ว่าจะเป็น Stuck on You นะคะที่แบบไว้วันหลังจะเปิดให้ฟังแต่ว่าวันนี้แบบไม่ได้เปิดไงวันนี้เอาเพลงนี้มาเปิดให้ฟังก่อน <laughs> หวังว่าจะชอบนะโอเคไหมโอเคไหมยู <laughs> นี่คือ Dave Fenley กับเพลงเก่า I Will Always Love You นะคะโอเคนะ <laughs> ได้เวลาด้วยดิฉันได้เวลามาตั้งนานแล้วนะที่แบบคุยอยู่ตอนนี้นะคะเข้าสู่ช่วงนี้ Indie Society ค่ะ
Indie Society.
อินดี้โซไซตี้ข่าวสังคมข่าวธุรกิจและข่าวท้องถิ่นจังหวัดสงขลา
To music with pride.
ชอบอ่ะ <laughs> ชอบอะไร ชอบ jingle เข้าช่วงนี้ใหม่ Indie Society นะคะเช้าวันนี้ข้อมูลที่หยิบมานำเสนอเป็นข้อมูลของ มณฑลทหารบกที่ 42 อีกแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะ ท่านแม่ทัพภาคที่ 4 พลโทไพศาลหนูสัง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการรักษาความมั่นคง ภายในภาค 4 ได้เป็นประธานในงานวันสถาปนามณฑลทหารบกที่ 42 ค่ายเสนานรงค์นะคะ ครบรอบ 35 ปี โดยมีพลตรีประกรณ์จันทรโชตะ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 42 แล้วก็มีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานายวิทยาจันเสนะ มีนายทหารชั้นผู้ใหญ่เข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากสำหรับอันนี้เป็นครั้งแรกที่ทราบข้อมูลค่ะ ค่ายเสนานรงค์ที่จัดรายการตอนนี้นะคะ ก่อตั้งตั้งแต่ปี 2482 โอ้ยดิฉันยังไม่เกิดค่ะ <laughs> เริ่มย้ายกำลังพลของหน่วยทหารบางเขนเข้ามายังค่ายคอหง เพื่อเตรียมรับสถานการณ์สงคราม ภายใต้การนำของพันตรีขุนนันทเสนี ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 5 ต่อมาได้มีการจัดตั้งกรมทหารราบที่ 18 จังหวัดทหารบกสงขลาเมื่อ 13 กันยายน 2483 ณ ค่ายสวนตูน อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นหน่วยขึ้นตรงต่อมณฑลทหารบกที่ 5 รับผิดชอบ 5 จังหวัดนะคะ เมื่อปี 2488 เห็นไหมเลข 8 มันดีแบบนี้ ย้ายมาตั้งอยู่ที่ค่ายคอหง เป็นมณฑลทหารบกที่ 42 นับตั้งแต่วันที่ 14 สิงหาคม 2533 จวบจนปัจจุบันรวมระยะเวลา 35 ปี เท่าอายุสุภาวดี ไม่ใช่แม่ จะเกินไปสุภาวดี อ่ะโอเค นอกเรื่อง มาถึงข่าวที่2นะคะ เป็นข่าวที่น่าสนใจเผื่อว่า คนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ฟังอยู่นะคะ และอยากให้ลูกมีงานดีๆทำเป็นประกาศจากกระทรวงการต่างประเทศค่ะ เปิดรับสมัครสอบแข่งขันเพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการในตำแหน่งนักการทูตปฏิบัติการประจำปี 2568 ในตำแหน่งนี้จำนวนถึง 60 อัตรา พอดิฉันเห็นข้อมูลนี้นะคะ ดิฉันก็จะตาสว่าง แล้วก็จะส่งข้อมูลไปให้หลานสาวทันที <laughs> ปลอนางก็ไม่ได้สนใจ ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นดิฉันก็เลยเอามาบอกต่อคนอื่นเผื่อว่าคุณอาจจะให้ลูกให้หลานเขาสนใจนะคะโดยสามารถส่งใบสมัครหลักฐานการสมัครได้ตั้งแต่วันที่ 20 ไม่ใช่วันนี้นะคะคนฟังคะ 20 สิงหาคมเป็นต้นไปจนถึง 12 กันยายนนี้ใครที่มีความรู้สึกว่าลูกเก่ง speak English เก่งมีความสามารถในการพูดได้หลายภาษาและอยากทำงานด้านนี้เป็นโอกาสดีรับตำแหน่งนักการทูตปฏิบัติการจำนวน 60 อัตราไปติดต่อดูข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ต่างๆของกระทรวงการต่างประเทศได้เลยค่ะอันนี้น่าสนใจมากๆอยากจะนำเสนอมากๆเลยเพราะฉะนั้นก็เลยหยิบมานำเสนอปิดท้ายข้อมูลจาก เทศบาลเมืองคอหงนะคะต้องขอแสดงความยินดีด้วยค่ะกับเทศบาลเมืองคอหงที่ผ่านการประเมินรับรองเมืองสุขภาพประจำปี 2568 รับรางวัลเมืองสุขภาพดีระดับเงินโดยนายกเทศมนตรีเมืองคอหงนายทวีศักดิ์ทวีรัตน์เข้ารับรางวัลด้วยตัวเองนะคะกับงาน ด้านการประเมินผลกระทบทางสุขภาพที่อาคารอุทยานเรียนรู้ป่วย100 ปีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตค่ะยินดีด้วยนะคะเราอยู่ในเขตหาดใหญ่ใช่ไหมคะวงวานิชอยู่หาดใหญ่แต่ว่าสถานีอยู่คอหงไหม <laughs> ไม่แน่ใจนะเอาเป็นว่ายินดีกับเทศบาลเมืองคอหงด้วยแล้วกันโอเคปิดท้ายขอบคุณสำหรับ การติดตามฟังข้อมูลข่าวสารในช่วงนี้ขอบคุณโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาทาวน์โฮม2ชั้น3ห้องนอน3ห้องน้ำถนนกว้าง20เมตรเหลือ3หลังสุดท้ายมีข้อเสนอราคาพิเศษติดต่อได้วันนี้ค่ะ 0816989509 โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้ค่ะ
Indie Society.
สนับสนุนโดยโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา 0816989509 ความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้
With sound.